สวัสดีค่ะทุกท่าน รายงานสดจากหน้าแปลงหมายเลข 4 นะคะ จุดที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ คือแปลงหมายเลข 4 นะคะ โซนติดคลองสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะ สุวินทวงศ์ 96 นะคะ หนองจอกกรุงเทพมหานครค่ะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆหน้าแปลงที่ดินนะคะ ด้านหน้าอยู่ติดถนนคอนกรีตนะคะ และท้ายแปลงนะคะ อยู่ติดถนนลาดยางนะคะ เนี่ยค่ะ เหมาะสำหรับสร้างที่พักอาศัยนะคะ อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนบดินทร์เดชาศรีมากนะคะโฉนดพร้อมโอนนะคะ เนื้อที่ 533 ตารางวา ราคาตารางวาละ 12,000 บาทค่ะ โฉนดพร้อมโอนทุกวันเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร 0992216289 ค่ะ นี่นะคะ ด้านหน้าอยู่ติดถนนคอนกรีตนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ